เก็บคำว่ารักไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน ฉันไม่ได้หวังจะเป็น
ขอร้องเลยนะคะ ให้ดิฉันลองหาสร้อยอีกสักครั้งนะคะ นะคะ
ก็ได้ครับ แต่ต้องระวังแล้วก็อย่าสร้างความรำคาญให้กับลูกค้าท่านอื่นนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยีหลิวหายไปไหนเนี่ยในห้องก็ไม่อยู่เหลวไหลจริงๆเลยคุณ
ใจเย็นสิคุณ หนูหลิวอาจจะไปตลาดก็ได้งั้นผมจะลองโทรดู
นี่คุณไม่ต้องโทรเลยฉันเห็นกระเป๋าสตางค์กับมือถือวางอยู่ในห้อง
ถ้างั้นหนูหลิวหายไปไหน
ฉันจะไม่รู้หรือไงล่ะไม่ได้นั่งเฝ้าไว้นี่
บอสคะ วันนี้น้ำขิงลากิจ เห็นบอกว่ามีธุระสำคัญ ไม่ได้เข้ามาทำงานค่ะ
ธุระสำคัญอะไร
ไม่ทราบค่ะ บอสมีธุระอะไรกับน้ำขิงหรือเปล่าคะ
เปล่า
บอสจะทานข้าวเลยไหมคะ
จะหาเจอไหมเนี่ย เอาไงเอากัน
ผมว่าผมจะโทรแจ้งตำรวจดีกว่า
นี่คุณเรื่องแค่นี้ทำไมต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วยฮะ
แต่นั่นน่ะลูกเพื่อนผมนะคุณ
โอ้ยจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยไม่เข้าใจคุณเลยเนี่ยจริงๆเลย
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
บีมาก็ดีแล้วลูกช่วยพูดกับพ่อให้หน่อยสิแค่ยายหลิวหายไปแค่เนี้ยถึงกับจะแจ้งความเลย
<laughs>
บีม เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
อ๋อ เปล่าครับแม่ พ่อครับ ผมว่าเราอย่าเพิ่งแจ้งความดูกันนะครับ หลิวเขาอาจจะแค่ลืมของแล้วไปเอาของหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
นั่นหัวก็ไปโดนอะไรมา
ฮะ บีม บีมเป็นไรลูกไหนแม่ดูสิ
คือ เมื่อคืนนี้ผมซุ่มซ่ามนะครับแม่ผมทำโทรศัพท์ตกแล้วก็ก้มเก็บโดนขอบเตียงนะครับ
โอ้ลูกแม่ระวังหน่อยสิแม่ทนุถนอมลูกจะตายอยู่แล้ว
ครับแม่
งั้น ผมโทรหาน้าอ้อยดีกว่าไปดูว่าหนูหลิวอยู่ที่ไหนได้บ้าง
แค่นี้มันทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วยไปลูกไปไปช่างพ่อเถอะ เดินดีๆลูกเดี๋ยวเจ็บนะเดี๋ยวกระแทกนะลูกนะ ไส้จริงเลย
ไอ้ลิฟมันบอกว่างวดนี้จะออก23จะออกได้ยังไงมันออกไปแล้วงวดที่แล้วนี่ โอ้ย มันเลขอะไรดีวะ เออ นี่ดีกว่า ใครโทรมาวะ สวัสดีจ้าหนุ่มเพื่อนรักโทรหาฉันมีอะไรหรอ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วจ้า พอดีว่าอยากจะถามเธอว่าหนูหลิวว่ามีเพื่อนที่กรุงเทพอยู่บ้างไหม
ไม่น่าจะมีนะ อ๋อนี่แต่ว่ามีญาติอยู่คนนึงมีอะไรอ่ะ
คือว่า หนูหลิวหายไปน่ะ ข้าวของก็ไม่เอาไปฉันเดินตามหาจนทั่วแล้วก็ไม่เจอ ก็เลยโทรมาหาเธอว่าหนูหลิวเนี่ย มีที่อื่นที่จะไปอีกไหม
หลิวหายไปมันเกิดอะไรขึ้น
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ตื่นเช้ามาก็ไม่เห็นหนูหลิวแล้วอะ
อ๋องั้นเดี๋ยวฉันรีบนั่งรถลงไปเลย สวัสดีค่ะฉันขอจองตั๋วรถไปกรุงเทพหน่อยค่ะ
เฮ้ย โอ้ยสร้อยจ๋าอยู่ไหนนะออกมาเร็วกุ๊ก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 มาเร็ว
แต่สร้อยเส้นนั้นเป็นของดูต่างหน้าเพียงชิ้นเดียวของพ่อแม่พี่พายุ เธอคิดว่าเธอจะหาสร้อยเส้นไหนมาทดแทนได้หรอ
ต้องหาให้เจอ น้ำขิงต้องหาให้เจอ
คุณลิก้าคะ จีน่าขอแวะปั๊มนิดนึงได้ไหมคะ จีน่าหิวอ่ะ
รู้ว่าต้องเดินทางไกล ทำไมไม่หัดกินมาให้เรียบร้อย
อ้าว ก็นี่จีน่าเสร็จงานแล้วจีน่าก็รีบมาเลยอ่ะ ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ หิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ไปเอาสร้อยก่อนเถอะ นี่ก็ใกล้จะมืดละ เรื่องกินไว้ทีหลัง
ก็คนมันหิวอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะไม่อยู่ที่นี่แล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พอดีฉันทำของตกไว้ตอนที่มา outing เมื่อวันก่อนนะคะ ขอเข้าไปหาหน่อยได้ไหมคะ
5 โมงแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้ ท่านประธานอุตส่าห์ช่วยชีวิตเรา จนสร้อยอันแสนสำคัญของท่านประธานต้องหายไป เราจะมาถอดใจอะไรตอนนี้ไม่ได้ คิดสิน้ำขิงคิด ที่ ถ้าไปซ่อน แล้วกลับมา แล้วก็ยังหาเจอแบบง่ายๆ ต้นไม้ใหญ่ๆ